สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับบทวิเคราะห์นะครับ ประจำวันเสาร์วันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ ตัวเหรียญของ XRP หน่อยนะครับ มาเริ่มดูตั้งแต่กรอบเวลานะครับ 1 วันนะครับแล้วก็ไปหากรอบเวลา 4 ชั่วโมงแล้วก็ 1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรา วันนี้นะครับเรามีมุมมองยังไงต่อเหรียญนี้บ้างเนาะ ทีนี้ จุดนี้นะครับมันมีการหลุดลงมาเนาะ นะครับมันมีการหลุดลงมาตรงบริเวณนี้นะครับตรงสามเหลี่ยมเนาะ กรอบเวลา1วันเนาะ หลังจากมีการ ขึ้นไปลงมาแล้วก็มีการหลุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะมองว่ามันหลุดแล้วนะตัวเหรียญของ XRP นะครับ ทีนี้ แนวโน้มนะครับเขามีแนวโน้มที่จะลงมาต่อนะ เขามีแนวโน้มที่จะลงมาต่อที่เส้น 78 นะครับ 78.6 นะครับเส้นนี้เส้นด้านล่างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกรอบเวลา เล็กๆนะครับเพื่อหาจุดที่ว่าจะเล่นในกรอบเวลาระยะสั้นได้ไหมนะครับ กรอบเวลา4ชั่วโมงเนาะมันมี การลงมาเรื่อยๆเนาะ มีการลงมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่มันหลุดนะครับมันหลุดตรงเทรนใหญ่นะครับแล้วก็มันมีการลงมานะครับลงมาเรื่อยๆ กรอบเวลา4ชั่วโมงก็ มีการ ลงมานะครับแล้วก็ไปต่ำนะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ ลงต่อได้อีกนะครับตัวของเหรียญของ XRP นะครับ ทีนี้มาดูกรอบเวลา1ชั่วโมงทีนี้เราจะหาจุดแล้วว่า บริเวณนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกรอบเวลา1ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลา1ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโซนตรง บริเวณนี้เนี่ย มันมีการหลุดนะครับ มันมีการหลุดลงมานะ หลังจากขึ้นไปเนาะมีการขึ้น1 2 3 4 5แล้วก็ลงมานะครับ ตรงนี้คือหลุดนะครับมีการหลุดนะ มีการหลุด พอมันหลุดนะครับก็มีการลงมานะ มีการลงมา ก็ เซลล์เนาะตรงบริเวณนี้ ตรงบริเวณนี้แล้วก็ TP เนี่ยก็อาจจะตั้งไว้อยู่ที่โลเดิมนะ โลเดิม ตรงนี้ก็ประมาณนี้ ทีนี้ณเวลาตอนนี้น่ะเราจะมองเห็นว่า โซนนี้น่ะเขาทำอะไรกันอยู่นะครับกรอบเวลาโซนนี้ เราจะมองเห็นได้ว่าตรงบริเวณนี้น่ะเขาทำลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะนี้ ทีนี้ เรามองเห็นแล้วว่าในกรณีที่มันลงมาเนี่ย ถ้ามันหลุดนะครับหลุดตรง สามเหลี่ยมนะครับตรงกรอบเล็กๆ1 2 3นะครับ แต่มันยังไม่ถึง5นะ มันมีแนวโน้มที่จะบีบนะครับบีบอัดตัวของราคาตรงบริเวณสามเหลี่ยมเนี่ย เพื่อจะหลุดไปทางใดทางหนึ่ง นะครับกรอบเวลา1ชั่วโมงนะครับทีนี้เรา ลด time frame ไปที่กรอบเวลา15นาที เราจะเห็นว่า time frame กรอบเวลา15นาทีนะครับก็จะมีการขึ้น ลงขึ้นลงนะครับแต่ยังลงไม่สุดนะ ถ้าลงมานะครับตามตรงเทรนนะครับตรงนี้ ในกรณีที่ตามตรงเทรนแล้วนะครับ มันรับไม่อยู่นะครับ มันมีแนวโน้มที่จะลงต่อนะ ในกรณีที่มันลงมาถึง โซนนี้ ถ้ามันรับไม่อยู่นะครับมันมีแนวโน้มที่จะลงมาต่อ นะกรอบเวลา15นาที ถ้ามันลงมาต่อเราก็อาจจะมองเป็น ขา sell นะครับขา sell บริเวณนี้ เล่นระยะสั้นๆนะครับ เล่นระยะสั้นนี้ได้อยู่ ก็ TP ก็จะอยู่ที่ low เดิมเนาะ low เดิมตรงบริเวณนี้ ตัวนี้จุด stop loss ก็จะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ ราคาเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่ามันจะ ทะลุไปทางไหนนะครับแต่ตรงบริเวณนี้เนี่ยกรอบเวลา15นาทีเนี่ยตรงบริเวณนี้ นะ ให้เรา สังเกตดูดีๆนะครับสังเกตดูดีๆว่ามันจะ หลุดไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ถ้ามันหลุดนะครับเราเล่นระยะสั้นได้อยู่ ถ้ามันหลุดลงมาข้างล่างมันมีแนวโน้มที่จะลงต่อแต่ถ้ามันดันขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้ามันทะลุขึ้นไปข้างบนนะ มันก็มีแนวโน้มที่จะ กลับขึ้นไปในระยะสั้นนะครับกลับขึ้นไปในระยะสั้นนะได้อยู่แต่ทีนี้ถ้าเราดูในกรอบเวลา1วันเนี่ย นะครับกรอบเวลา1วันเนี่ยแรงขายมันเยอะกว่าแรงซื้อนะครับเรายังมองว่า แนวโน้มตัวของ เหรียญ XRP เนี่ยมีแนวโน้มที่จะลงมาที่เทรนใหญ่ตรงนี้ได้อยู่นะครับที่เส้น 78.6% ของเส้นฟิโบนัชชี นะทีนี้เรามาดูกรอบเวลา15นาทีนะ เราก็อาจจะมองเป็นขา sell นะครับขา sell ซึ่งมันมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อทีนี้เราอาจจะเล่น ระยะสั้นๆได้นะครับในกรณีที่มันหลุดตรงเทรนนะครับตรงบริเวณนี้นะกรอบเวลา15นาที เราก็อาจจะเล่น สั้นๆแล้วก็ออกให้เร็วนะครับก็อาจจะ รอ ถ้ามันหลุดนะครับถ้ามันหลุดเราก็อาจจะวางออเดอร์ sell นะครับถ้ามันหลุดตรงบริเวณนี้ เราก็อาจจะเอาแค่ประมาณนี้นะครับ เอาแค่ประมาณนี้ TP1 นะครับก็จะอยู่ที่ low เดิมนะครับ low ที่1 TP1 ก็อยู่ประมาณนี้TP ที่2ก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้ามันหลุดนะครับถ้ามันหลุดในกรณีที่มันหลุดลงมาข้างล่างเราก็อาจจะวางออเดอร์ sell นะครับ ทีนี้ เราก็จะมองดูแล้วว่า ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงมากเกินไปเราก็อาจจะเอาแค่ low แรกนะครับในกรณีที่มันลงมานะแต่ในกรณีที่มัน ทะลุขึ้นไปข้างบนนะครับในกรณีที่มันทะลุขึ้นไปข้างบน มันไม่ได้มาลงล่างแล้วมันจะทะลุขึ้นไปข้างบน ทีนี้ เราจะต้องดูนะครับว่า ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยมันจะทะลุมาข้างล่างหรือทะลุขึ้นไปข้างบนถ้าทะลุขึ้นไปข้างบนมีแนวโน้มที่จะดันขึ้นไปที่ระยะสั้นได้อยู่ ดันขึ้นไประยะสั้นแต่นะครับบางทีนะครับ เราจะต้องดูฝั่งด้วยนะถ้ามันทะลุไปข้างบนเนี่ย ตรงบริเวณนี้เนี่ยเห็นไหม มันทะลุแล้วก็มันหลอกนะครับเนี่ยทะลุหลอกแล้วก็ลงมาทีนี้คือแรงขายเนี่ยมันยังเยอะอยู่นะครับแต่เรา จะโฟกัสไปที่ แรงขายก่อนนะแรงขาย อยู่ฝั่งขา sell ก่อนนะครับในระยะสั้นถ้าจะเล่นนะ ก็คือทีนี้ ถ้าเราวิเคราะห์ออก YouTube แบบนี้เนี่ยแน่นอนมันจะไม่เป็น ตามที่เราวิเคราะห์แน่นอนเพราะว่า มันก็มี คนที่เขา ไม่อยากให้มันเป็นนะครับทีนี้เราก็ ระมัดระวังด้วยนะครับเวลาเราวิเคราะห์ลงใน YouTube ในลักษณะแบบนี้เนี่ย บางทีเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์ลงมาแล้วเนี่ยเผยแพร่ไปที่ YouTube แล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นตามที่เราวิเคราะห์นะเพราะว่าเขารู้แล้วอ๋อวางแผนกันอย่างนี้เองนะครับแล้วมันก็จะไม่เป็นอย่างที่เราวิเคราะห์เอาไว้นะแต่ที่วิเคราะห์มาให้ดูเนี่ยก็คือเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะ ชักชวนให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาลงทุนแล้วก็ทำลงทุนเหมือนที่เราเนี่ย วิเคราะห์เอาไว้นะครับไม่ใช่นะครับก็คือเป็นแค่มุมมองเท่านั้นนะครับที่เรามาแบ่งปันนะครับ เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้ก็ อย่าเชื่อคนอื่นนะครับเชื่อตัวเองดีที่สุดนะครับเวลาเราจะลงทุนอะไรก็ตามแต่นะครับ ทีนี้เนี่ย ตรงกรอบเวลา15นาทีเนาะ15นาทีเนี่ย เราจะต้องโฟกัสเนาะโฟกัสดูตรงบริเวณนี้นะ บริเวณก้อนนี้เลยนะครับถ้ามันทะลุออกไปทางใดทางหนึ่งมันก็มีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางนั้นนะแต่ ถ้ามันทะลุออกไปข้างบนเนี่ยระยะสั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีการขึ้นนะครับ มีการขึ้นไปที่ระยะสั้นได้ถ้ามันทะลุไปข้างบน ทะลุแล้วมีการยืนได้นะครับโซนนี้เนาะ มีการยืนได้นะครับ มีการยืนได้ในโซนตรงบริเวณนี้ มันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะ ถ้ามันยืนได้นะถ้ามันยืนได้ในโซนนี้ มันก็จะไปต่อ ที่แนวต้าน แนวต้านด้านบนนะแนวต้านด้านบนตรงบริเวณนี้ ทีนี้เนี่ย เราจะต้องจับตาดูสถานการณ์ของตลาดนะครับ สถานการณ์ของตลาดแต่เรายังมองว่า ตัวของเหรียญ XRP มีแนวโน้มที่จะถูกเทขายลงมามากกว่า ที่จะถูกซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับบทวิเคราะห์เนาะเป็นเพียงแค่มุมมองนะครับที่เราเอามาให้ดูนะครับกรอบเวลา15นาทีนะ กรอบเวลา15นาทีเนี่ย เราลองไปวิเคราะห์ดู นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยวิเคราะห์ได้ในรูปแบบลักษณะใดบ้างนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย มันยังไม่หลุดนะครับมันยังไม่หลุดเราก็ยังไม่ confirm นะว่าเขาจะลงมานะครับ ในกรณีที่ยังไม่หลุดลงมาข้างล่างนะเราก็ยังไม่ confirm ว่าเขาที่จะลงมาต่อนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เขายังไม่ทะลุนะครับขึ้นไปข้างบนแล้วยืนได้ เราก็ยังไม่ confirm ว่าเขาจะขึ้นไปต่อ จุดนี้เนี่ยก็คือจุดที่ มันจะเฉลยนะครับตรงสามเหลี่ยมตรงบริเวณนี้นี่แหละ มันจะเฉลยตลาดมันจะเฉลยเองว่ามันจะไปที่ทางไหนก่อน นะครับ สำหรับสาย future ที่เล่น สั้นๆเนาะ เล่น เร็วออกไวนะครับก็ สายซิ่งนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับ ตัวของเหรียญ XRP ในวันนี้นะครับเป็นเพียงมุมมองนะครับไม่ได้ ชักชวนให้เพื่อนๆลงทุนนะ ก็จะประมาณนี้ครับบทวิเคราะห์ประจำวันเสาร์วันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ